บรรยากาศตอน6 โมงเช้า แดดส่องมาแล้ว ทักทายกันเช้า วันพฤหัส6 โมงเช้า ด้วยแสงแดด ชอบจัง
ลุ้นทุกคนลุ้นว่าผมมีอะไรข้างหลัง หนึ่งสองสามเอ็นเอ็น คนแว่นตา
อเล็กค่าตรวจวัดสายตาเท่าไหร่นะ98 โครนเหรออเล็กจ่าย
ครับ
เพราะว่าเด็กไม่ถึง20ปกตินะถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็จะ ค่าตรวจวัดจะอยู่ที่495 โครนหรือ449 โครนสำหรับผู้ใหญ่นะค่าตรวจวัดสายตานะแต่ว่าเด็กไม่ถึง20เนาะอเล็กยังไม่ถึง20จ่าย98 โครนตรวจวัดสายตา แต่ไปแพงตรงที่แว่นตานี่แหละ
ครับ
<laughs> อ่ะ
เอ็นเอ็น
เอ็นเอ็นเอ็นไหนให้ดู โอ้
ก็จะ
คือเลือกจนเลือกสีเลือกอะไรก็ไม่ได้สักทีอเล็กนะสั้น25แม่อ่านไอ้ที่เขาเขียนให้ในกระดาษอ่ะ
ครับ
สั้น25นั่นแหละข้างไหนวะข้างไหนที่มีปัญหาข้างขวาข้างซ้าย ที่มีปัญหานิดนึง นั่นแหละเป็นไงทุกคน เท่ไหม
ผมชอบ
อัน ค่าประกันแว่น149เนาะก็ประกัน1 ปีประกันความเสียหายอะถ้าเกิดว่ามันแตกมันอะไรมันชำรุดอะไรอย่างเงี้ย149ค่าตัดแว่นแล้วก็แว่นตาเนี่ยรวมมัน1,500เนาะ 1,500เนาะอย่างเนาะแว่นตาเนี่ยคือ1,500แล้วก็ ค่าประกัน149แล้วก็ค่าตรวจวัดสายตา98 โครนวันนั้นอเล็กจ่ายก็คือประมาณนี้เลย มันแพงตรงที่เราเลือกแว่นตานะทุกคนมันไม่ได้แพงตรงที่เราตรวจวัดสายตาหรือว่าตัดแว่นนะคือเรา แว่นที่300ก็มีเนาะอย่างเนาะแว่น300
ครับ
700 800 900อะไรเงี้ยก็มีแต่ว่าอเล็กเขาไม่ถูกใจไงเขาไปถูกใจไอ้1,500เนี่ย1,500นะทุกคนเนี่ย ไงทุกหยองต้องใส่อ่ะ อยากพูดอะไรแม่พูดให้หมดแล้วเพราะว่าบางคนเขา
ไม่
อยากรู้ว่าตัดแว่น แพงไหมอะไรเงี้ย เข้ากับหยองไหม ถามทุกคนสิ ถามว่าเข้ากับผมไหม
เข้ากับผมไหม
ผมใส่แล้วเป็นไง <laughs> อบหมูแดง ก็ทำก๋วยเตี๋ยวหมูแดงจ้ะ กินกับแมทธิวสองคนเหมือนเดิมจ้ะทุกคน สามชิ้น อันนี้เป็นหมูสันคอนะทุกคน หมูสันคอก็จะแบบนุ่มหน่อย ใส่จานไว้ น่ากินนะ น่ากิน จ้าก็เป็นเครื่องปรุงก๋วยเตี๋ยวเนาะทุกคน อันนี้เป็นหมูสับจ้ารวนไว้แล้วเนาะ แล้วก็หมูแดงที่เราหั่นตะกี้ ส่วนทางนี้ก็ เป็นน้ำซุปจ้ะ นี่ น้ำซุปไก่ <laughs> ทำเป็นเอาสะโพกไก่เป็นน้ำซุป เดี๋ยวต้มเส้นตรงนี้จ้าทุกคน ต้มเส้นแห้งไปเลยจ้ะไม่ต้องแช่นะ อันนี้เป็นเส้นเล็กเลยจ้ะ ไม่ต้องแช่ เพราะว่าถ้าแช่แล้วเส้นมันจะขาดจ้ะ อันนี้ต้มแบบ นี้ไปเลย ต้มก่อนจ้ะ จมแม่ดี แมทธิวบอกเอาผักเยอะๆแมทธิวบอกเอาผักเยอะๆ
ครับ
ก็จะได้เยอะๆผัก นี่ของแม่ น่ารัก เอโดส นี่ของ
อืม
แมทธิว
ของแมทธิว ไม่เอาเยอะ
ก็บอกว่าปรุงเหมือนแม่ก็ต้องใส่เหมือนแม่ค่ะ อันนี้ของแม่ แม่ชอบกินตั้งช่าย โอเคทุกคน อันนี้เป็นหมูสับ
หมูสับ
ลวก
ลวก
หมูแดง เน่ระเน่ระ หมูแดง พอไหม
อืม
ให้แมทธิว ไปซื้อต้นหอม ไม่มีผักชี หาผักชีไม่มี ครับ อุ้ย พริกไทย ติ้งติ้ง น้ำปลานิดหน่อย ติ้ง จะทำน้ำซุป วันนี้น้ำซุปหม้อเล็ก <laughs> ไม่ใช่เท้าก็มี น่ากินไปเลย จ้ะทุกคนเสร็จเรียบร้อยสองชามก๋วยเตี๋ยวหมูแดง กินข้าวเล่นกัน อุ้ยหอนบ่ ยก อุ้ยเปิดไฟหน่อย เต็มเต็มโอ้น่ากินมาก โอ้ยแม่ตักหัวไชเท้าให้เพิ่นบ่เอาจ้ะ แม่ก็ได้ โอ้โห
น่ากิน
คนเลยค่ะ โอ้ย โดนเสื้อหรือเปล่า
กระเด็นใส่เสื้อครับ
กระเด็นแล้วเหรอ
อืม ประมาณไม่เห็นครับ
มันไม่เห็น
ว่าเสื้อ สีดำ
เหรอ โอ้โหน่ากิน
อืม ซุปสีแดง
20 องศา
อืม
20 องศาทุกคนตอนแรกว่า 19 ใช่ไหม ขึ้นมา 20 องศาวันนี้สุดยอดมาก
ครั้งแรก
ครั้งแรกของปีนี้
ปีนี้
โอ้โห แมทธิวบอกว่า หยุดหนาวเถอะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มันจะ
พรุ่งนี้มันจะ10
10 องศา
พรุ่งนี้มันจะ10 องศา มันก็จะลดมาอีกแล้ว ให้ฝนมันตกเถอะ
น่าเบื่อ
น่าเบื่อ ปาร์ตใช้คำว่าน่าเบื่อเหรอ <laughs> ตัวเองรู้ว่าตัวเองร้อนน่ะ เดี๋ยวก็ kommer klø i kroppen Du vet det.
น้องบ้าน
เดี๋ยวก็ได้ไปเอายากับหมออีก เพราะแมทธิวเขาแบบ ถ้าร้อนมากๆเขาจะขึ้นผดตามตัวไงทุกคน ผดเล็กๆ เรียกผดนั่นแหละเนาะบ้านเราอะ ปีที่แล้วก็ได้ไอ้ครีมมาทา ปีที่แล้วไหม หรือปีนู้น ปีที่แล้วเนาะ ที่หมอเขาให้ครีมมาทา
Jag vet inte.
เออ ครีมก็ปุกใหญ่มากใช้ได้2 ปีนู่น <laughs> เออ
อืม โอ้
เป็นยังไงรสชาติ ใส่อะไรเพิ่มไหม
อืมอืม
จริงเหรอ ค่ะ มีหมูสับด้วย จริงๆทำเป็นต้มยำ มีถั่วมีอะไรแล้วเนาะก็ทำเป็นต้มยำน่ากินมากอ่ะ
นี่ก็เคยแม่ทุกคน
ไผสิฮ้อนสิหนาวเสื้อกันหนาวข่อยก็ต้องมา ไผสิฮ้อน20-30 องศาข่อยก็ใส่เสื้อกันหนาวคือเก่า ไม่อยากอยู่ที่นี่มันหนาวนี่แหละทุกคน ตัวเราอะหนาว หมูแดงอร่อยเนาะ
อืม
อร่อย อร่อยเนาะ
อร่อยครับ
เอาพูดสิครับคุยกันสองคนนะครับ หมูแดง คำนี้ แมทธิวทำให้ ป้าป้าน้าน้ายายยายลุงลุง ไอ หิวอีกแล้ว
ขอโทษเด้อ
ขอโทษเด้อ <laughs> ที่ทำให้ทุกคนหิวใช่ไหม
ต้องกินให้อิ่ม
เออ ใส่ต้นหอมอีก ถ้าชอบ
อืม
ผักชีไม่มีเนาะ <laughs> ผักชีไม่มีตั้งแต่วันอาทิตย์นู่นแหละ
ต้องมี
ต้องมีผักชีใช่ ไม่ได้ไปร้านนู่นไงลูกร้านผักนู่นไง เดินไปร้านซูเปอร์ ข้างๆบ้านเนี่ย
อืม
เราทำหม้อเล็กๆวันนี้กินกันสองคนแม่ลูก
อืม
อร่อยมาก
อืม
ตอนนี้ ทางสวีเดนช้ากว่าประเทศไทย5 ชั่วโมงนะทุกคนเพราะว่าเข้าสู่ฤดูแบบ อ่า ฤดูร้อนหมายถึงว่ายังไม่ถึงฤดูร้อนแต่เขาแบบว่าเขต เขาตั้งเวลาเป็นฤดูร้อน คือช้ากว่าประเทศไทย5 ชั่วโมง อืมอร่อยมาก ลืมบอกว่า เราใส่ผักอะไรเราใส่ผัก กะหล่ำกับ ผักโขม
ผักโขม
เด็กเด็กออกมาเล่นข้างนอก
ฮ้อน อืม
<laughs> จะได้ แซ่บเนาะมื้อนี้เนาะ
ใช่ไปเลย แต่ว่าอากาศร้อนกินร้อนไม่ได้ครับ
เหงื่อมันออก ก็ให้เหงื่อมันออกเถอะ ไม่ได้มันคัน <laughs> จมแม่ดิ
หมอ
ถ้าแม่อยากสดหอนๆอ่ะ
เพราะแม่หนาว
ก็ใช่ยังไง
มีแต่แม่หนาวครับ
<laughs> แต่แม่หนาวดูสิถุงเท้า สองอันเลยนะแมทธิว ใช้ถุงเท้าสองอัน กางเกงขายาวแต่ชอบกางเกงนอนมากกว่าเวลาอยู่บ้านใช้กางเกงนอน แล้วก็ เสื้อแขนยาวนี่ทิ้งไม่ได้เลยแม่ แม่เลยไม่ค่อยจะอยากอยู่ที่นี่เท่าไหร่มันไอ้นี่เขาสำหรับแม่
อืม
แต่ถ้าหน้าร้อนมาอย่างนี้ก็ไอ้นี่ได้
อืม
แม่บอกแมทธิวว่าแม่อยากไปดูดอกไม้ไอ้ cherry blossom ใช่ไหมทุกคน แต่แมทธิวอะแพ้เกสรดอกไม้ไงแล้วทีนี้อะถ้าเรา ที่ไปดูที่สต็อกโฮล์มใช่ไหมแมท
อืม
ถ้าพาแมทธิวไปด้วยเนี่ย แมทธิวว่าอะไรนะ เขาจะกินปกติกินยากี่เม็ด
หนึ่ง
1 เม็ด ถ้าจะพาแมทธิวไปด้วยแมทธิวอยากไปเนี่ยเขาจะกินยา5 เม็ดเขาว่าอย่างนี้ สเปรย์จมูกที่พ่นจมูกอะทุกคน เขาให้พ่นแค่เท่าไหร่นะหนึ่งสอง
สองตรงนี้สองตรงนี้
สองครั้งตรงนี้สองครั้งตรงนี้เป็นสี่ไอ้นี่ แมทธิวบอกจะพ่นเท่าไหร่
10 ครั้ง
10 ครั้ง
ห้าตรงนี้ห้าตรงนี้
โอ้ยคักแน่บอแม่บอกแม่ก็เลยบอกกลับมาตายพอดีแม่ว่า <laughs> ใช้ยาเกินขนาด <laughs> มาดูว่าจะได้ไปหรือเปล่าเพราะว่า
ไป
เออไปอยากไป
ไป
กลัวแมทธิวแบบ คันขยเยอมาคันตาคันอะไรอย่างเงี้ยคัดจมูกนี่คัดอยู่ตลอดเวลานี่แหละทุกคนยังไม่หายเลย2-3 อาทิตย์แล้วเนี่ย
อืม
แมทธิวอะ
อืม
<laughs> ดูว่าจะได้ไปหรือเปล่าไม่ใช่มันไอ้นี่แล้วเหรอมันน่าจะไอ้นี่แล้วนะ
อืม
น่าจะมีดอกแล้ว โอ้ยเบิงทุกคน
กินให้หมด
กินหมดอีหลี คักแน่ไผสิเก็บถ้วยให้แม่ เออบ่ล้างบ่มื้อนี้ มื้อนี้บ่ล้าง
เมื่อวานหลังครับ
เมื่อวานล้าง
เมื่อวานหลังบอก
ใช่
ใช่
วันนี้ก็ล้างอีกได้
แต่วันนี้มี วันนี้เก็บได้ครับ
วันนี้เก็บได้ไม่ล้าง
อืม
โอเคไปเก็บงั้นนะ โอ้ย โผดอก
Vad?
โผดโผดอก เอ้ย
Okej, sorry. อะไรก่อนเดี๋ยวก่อน
เก็บออกเดี๋ยวแม่จะล้างเองวันนี้นั่นละทุกคนเดี๋ยวฝากคลิปไว้ซ้ำนี้เนาะจ้ะ เดี๋ยวให้แมทธิวเก็บถ้วยเก็บชามเดี๋ยวแม่ก็จิล้าง เอ้ย <laughs> มีดอิโต <laughs> เย้ย เดี๋ยวพอกันไหมนะจ้าเอ้ย พอกันไหมจ้าสำบายดีสวัสดีขอบคุณนะที่ช่วยแม่นะ
นะครับ